ครับเราจะมาลองอิเซกิตัวนี้รหัส อี สาม เอ อี หนึ่ง นะครับ เราก็จะคัดเครื่องเดิมๆให้ลูกค้านะครับ เครื่องเราไม่มีแกะไม่มีเปิดนะ มาจากญี่ปุ่นเดิมๆสวยๆท่อน้ำขาวๆเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัว เครื่องทุกตัวนะครับ ก่อนเราจะมา test มาเนี่ยเราลอง test เรียบร้อยแล้วผ่านสวยเราถึงเอามาอัดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งเพื่อความสบายใจให้ลูกค้า น้ำมันเชื้อเพลิงเราไว้บนอย่างเดียว อ่า ไปฟังเสียงกันไปเลย โอ้โหครับ เดินใหม่ๆครับ ดูดูครับอัดมีไฟครับ อ่าลมดันไม่มี มีไอไม่มีหลวมครับ สบายใจ เอ๊ะ หลังไม่มีดับหลัง ตรงนี้มีดับนี่ ดับนี่เลยแรงอัดแรงเหวี่ยงดีถูกใจครับแจ๋ว